กีถึงไหนแล้ว ฮัลโหล พี่กี ได้ยินไหม
ฮัลโหลพี่หน่อย
เออเออได้ยินเสียงพี่หน่อยไหมอ่ะ
ได้ยินเจอประตูได้เจอแล้วนะ
ว่า
ออกมา
อะไรนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแม่แล้วเหรอ น้องกี น้องกี ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลพี่หน่อยไม่ได้ยินเสียงเสียงไม่ได้ฮัลโหล พี่กี พี่กีพี่กีอยู่ไหนพี่กี กี ฮัลโหล
พี่หน่อยเจอแดงแล้ว
แล้วแม่เป็นยังไงมั่ง
โอเคสบายดีทั้งหมดสบายดี
แล้ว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 
แต่ว่าพี่หน่อยโทรหาพี่หนุ่มว่าไม่ต้องเข้ามาแล้วเพราะว่ามันน้ำมันขึ้นถึงเอวเดี๋ยวจะเป็นห่วงกันอยู่อีก
โอเคแล้วเดี๋ยวคือน้องเอาออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวลองดูเรือดูอะไรเดี๋ยว ดูก่อนยัง
แม่มีแรงอยู่ใช่ไหมน้อง
มีมีมีเดี๋ยวให้กินน้ำอะไร
เออเออเออแล้วนี่อยู่ตรงไหนแล้วโอเคโอเคโอเค
เก๋ เนี่ยที่บ้านจ้าจ้า
โอเคค่ะ